เราจะนั่งสบายๆสันหลังตั้งตรงๆ หลับตาแล้วก็ตรวจสอบร่างกายเราดู ให้มันสบายๆหลังจากนั้นให้เราลืมตา แล้วก็มองไปข้างหน้า มองไปทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้มองเห็นอากาศก่อนที่จะไปกระทบ กับสิ่งอื่นๆเพราะก่อนที่จะถึงสิ่งนั้นน่ะมันต้องผ่านอากาศผ่านช่องว่าง ให้เรามองว่ามัน ทะลุไปหมดเลยมันว่างไปหมดเลย มันไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริง แม้แต่ จักรวาลทั้งหลายก็คือว่าง รูปทั้งหลายก็เกิดจากความว่าง นั้นความว่างก็ตั้งอยู่มีอยู่ก่อนแล้ว หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆหลับตา ฟังเสียง เสียงที่มันเกิด มันก็ดับ ก็เกิดแล้วก็ดับ เสียงมาสเตอร์เนี่ยพูดเป็นคำเป็นคำเป็นคำไป นะ พอพูด ครบประโยค พวกเรา